เรามาว่ากันต่อครับเกี่ยวกับเรื่องของกลางดึกเมื่อคืนนี้ เกิดเหตุไฟไหม้ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะฮะที่ร้านอาหารช็อคโกแลตวิลล์ที่รามอินทรา ตัวร้านนั้นได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับ ล่าสุดนั้นช่วงบ่ายที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบตัวอาคารที่ถูกไฟไหม้แล้วนะฮะ จากกรณีเพลิงไหม้อาคาร Village Post Office นะฮะอาคารดังกล่าวนั้นตั้งอยู่ในสวนอาหารช็อคโกแลตวิลล์ที่ประเสริฐมนูญกิจฮะที่รามอินทรานี่เองนะครับเลียบทางด่วนเนี่ยนะช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายการโยธาจากสำนักงานเขตคันนายาว แล้วก็เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน เดินทางเข้าตรวจสอบอาคารที่เกิดเพลิงไหม้ฮะหาสาเหตุของต้นเพลิงสักหน่อย ดูความแข็งแรงของโครงสร้างอาคารด้วยนะครับว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่านะฮะ นายบัญชาสืบกระพันธ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตคันนายาวเนี่ยเปิดเผยบอกว่ากรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ในร้านช็อคโกแลตวิลล์เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยเพลิงไหม้อยู่ประมาณ1ชั่วโมง แต่ว่าโชคดีที่ไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะ ตรวจสอบโครงสร้างลักษณะที่เกิดเหตุเป็นกลุ่มอาคารเป็นอาคาร2ชั้นครับ จุดที่เกิดเหตุนั้นเป็นอาคารด้านล่างที่เป็นที่เก็บเครื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับการแต่งกายของนักแสดงคอสเพลย์แล้วก็เป็นส่วนของครัวนะฮะโครงสร้างหลังคาเหล็กเนี่ยถูกความร้อนจากไฟ ทำให้เกิดความเสียหายเยอะมาก ก็เลยประกาศให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยรื้อถอนส่วนที่เป็นอันตรายออก และทางเขตนั้นจะมีการสั่งระงับในส่วนที่เกิดเหตุบางส่วนที่ไฟไหม้นะครับ คือปิดให้บริการและซ่อมให้เสร็จเสีย แต่จะเป็นส่วนไหนบ้างนั้นคงต้องรอให้ทางวิศวกรเข้ามาตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างซะก่อนนะครับ แต่ในส่วนที่ยังไม่ได้เกิดเหตุนั้นสามารถเปิดบริการได้ตามปกติครับ
โดยสาระสำคัญคือต้องให้ วิทยากรเนี่ยมาตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรง นะครับ
ถึงขั้นต้องรื้อถอนโครงสร้างเดิมไหมครับ
ตรงนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นต้องรอให้ทางวิทยากรนะครับมาตรวจสอบก่อน
ครับ
อาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับเพราะขณะนี้ มันเป็นมองจากภายนอกเนี่ยยังบอกพิสูจน์อะไรไม่ได้มาก นะครับ
ด้านนายบุญช่วยล้ำนาคนะครับผู้ดูแลทั่วไปของบริษัทช็อคโกแลตวิลล์จำกัดบอกว่าค่าเสียหายนั้นอยู่ที่ประมาณ 5-6 ล้านบาท แต่อย่างไรก็ตามอยากจะบอกว่าบริเวณที่เกิดเหตุนั้นคือจุดที่ลูกค้าเนี่ยไม่ได้เข้าไปใช้บริการมันคือเบื้องหลัง
อืม
ว่าง่ายๆคือประกอบอาหารกับแต่งกายเสร็จปั๊บก็ออกไปโชว์ดังนั้นใครก็ตามที่จะไปที่นี่ยังไปได้อยู่นะครับเพราะว่าส่วนที่เปิดบริการสำหรับนักท่องเที่ยวนั้นเปิดตามปกตินะครับไม่มีผลกระทบกับส่วนร้านอาหารด้านหน้าแต่อย่างใดฮะ
อืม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 
สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ